สวัสดีครับผมนี่คือรายการ Pet กับ Peth นะครับ วันนี้พี่เพชรจะมาอัปเดตนะครับ เต่าซูคาต้านะครับ รอบที่แล้ว <coughs> คลิปที่พี่เพชรรีวิวไปนะ ตอนนั้นน้ำหนักยูโน่อยู่ที่150กรัมนะครับ วันนี้ก็จะมาลองดูนะพี่เพชรเอา ตาชั่งมาเลยวันนี้เอาตาชั่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า ยูโน่เนี่ยจะหนักกี่กรัม แล้วยูโรก็จะหนักเพิ่มอีกกี่กรัม ยาวกี่เซนนะครับ รอบที่แล้วยูโน่หนัก150กรัม ยาวประมาณ8เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้ยูโน่จะหนักกี่กรัมครับผม มาครับตัวแรกน้องยูโน่ เดี๋ยวดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะหนักทั้งหมด กี่กรัม โอ้ยจะช่างได้ไหมเนี่ยดิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย400ประมาณอยู่แป๊บนึงลุกแป๊บนึง ประมาณอยู่ที่400เดี๋ยว เอาใหม่ <laughs> เห็นว่าแวบนะประมาณ480ถึง70นะครับ เดี๋ยวลองเอาใหม่ที อึ๊บ จริงๆมันต้องแบบว่า หงายกระดองไปเลยถ้าแบบเอาชัวร์ๆนะ แต่ว่ามันจะเป็น แป๊บเดียวนะลูกนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวฮึบ โอเค400ประมาณ480กรัมนะครับน้องยูโน่480กรัมแล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูว่า น้องยูโน่เนี่ยจะยาวกี่เซนนะครับ ตอนนั้น8เซนนะเดี๋ยวตอนนี้มาดูว่าประมาณกี่เซนนะครับ วิธีการวัดนะครับเราจะวัดตั้งแต่ ตรงนี้นะครับช่วงคอตรงนี้นะตรงเดือยนี้นะครับถึง ตรงกระดองนี้นะครับกระดองหลัง ยูโน่13เซนนะครับ ถือว่าโตขึ้นนะฮะจากตอนที่แล้วที่ หนักแค่150กรัมยาว8เซนตอนนี้หนัก480นะครับผม ยาวทั้งหมด13เซนอันนี้คือน้องยูโน่นะครับ ที่อัปเดตมาก็น่าจะใหญ่แหละ <laughs> ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยจากตอนแรกพี่เพชรยังจับแบบเล็กๆอยู่เลยนะ แล้วส่วนกระดองเบิ้ลนะครับก็รู้สึกว่าจะยุบๆไปดูเหมือนจะ ก็ยุบไปหน่อยนะครับ โอเคอันนี้คือน้องยูโน่นะครับผมต่อไปน้องยูโร ดูใหญ่ขึ้นไหมครับ <laughs> น้องยูโรตอนแรกหนัก90กรัมนะครับยาวประมาณ 6.5 มาครับเรามาลองชั่งน้องยูโรเลย ฮึบ โอ้โห มาแล้วครับจาก90กรัมตอนนี้250กรัมแล้ว โตขึ้นเหมือนกันนะครับ คือไล่ๆกันเลยอ่ะ โตไล่ๆกันเลย นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่เพชรจะวัดความยาวนะ ครับต่อไปเป็นความยาวของน้อง ยูโร นะครับ เหมือนเดิมครับวัดตั้งแต่ เดือนตรงนี้ครับ ถึงกระดองหลังนี้ นะครับ ความยาวของน้องยูโรก็คือ ประมาณ10เซนนะครับ นี่นะฮะอยู่ที่ประมาณ10เซน ก็ถือว่าโตนะครับ โตขึ้นมาไล่ๆกันกับ ยูโน่เลย ตอนแรก อาจจะเล็กกว่ายูโน่เยอะแต่ตอนนี้เหมือนแบบว่าน่าจะโตเท่ากับยูโน่ตอนที่รีวิว ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ วันเนี้ยพี่เพชรจะพา เต่าของพี่เพชรมาเดินเล่นสนามหญ้านะครับ เพราะว่าการที่เต่าเนี่ยได้เดินเล่นที่สนามหญ้าเนี่ยเหมือนทำให้เขาแบบมีความสดชื่นนะ สดชื่นมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูครับว่า เขาเดินเล่นเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าถ้าเดินเล่นสนามหญ้าเนี่ยอย่างแรกเลย เต่าก็ได้กินหญ้าด้วยนะครับได้กินพืชมันจะไม่จำเจนะพี่เพชรอ่ะจะให้เต่ากินพวกผักอะไรอย่างเงี้ย ผักที่กินได้จะมีใบหม่อนกับผักบุ้งนะพี่เพชรให้กินอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่าน้องเดินเล่นจะเป็นยังไงจะเดินเก่งไหมนะครับ ครับหลังจากที่พี่เพชรพาน้องยูโรยูโน่นะฮะ เดินเล่นเสร็จก็ จะเอาขึ้นบ้านเลยนะครับเข้าคอก แล้วก็ให้เขาพัก นะฮะ แต่ถ้า ต่อไปในอนาคตถ้าน้องตัวใหญ่มากกว่านี้นะครับก็พี่เพชรจะทำคอกนะเดี๋ยวต่อไปพี่เพชรจะทำคอกเต่าข้างล่างแล้วใจเขาอยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่าเขาอยู่ข้างบนบ้านไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาจะตัวใหญ่ขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับการที่ให้น้องมาเดินเล่นเนี่ยคือจะช่วยให้ น้อง ย่อยได้ดีขึ้นนะครับให้น้องสดชื่นนะฮะไม่อุดอู้อยู่แต่ในห้องแล้วก็ ช่วยระบบการย่อยแล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าเต่าซูคาต้าเนี่ยคือเขาจะเดิน เรื่อยๆจนกว่าจะเจออาหารทำให้เขาเนี่ยเดินเก่งนะครับและเต่าที่เดินเก่งเนี่ยจะทำให้ น้องเนี่ยโตเร็วนะครับกินเก่งไม่พอเนี่ยยังจะต้องเดินเก่งด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้พี่เพชรทำอะไรนะ โอเค